ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณ เสียงปรบมือค่ะ ขอบคุณรอยยิ้มกำลังแรงใจมอบให้นะคะ และที่สำคัญขอบคุณสายตาทุกๆคู่ค่ะที่มีให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นนะคะ ทั้งตายอรไทยนะคะ ทีมงานทุกๆคนและรวมถึงแดนเซอร์ทุกคนในมื้อนี้ค่ะ สบายดีบ่น้อ สบายดีสบายดีคือเสียงเบาแท้ <laughs> เออ โดนเทือมาพอกันค่ะ ก็ ดีใจเช่นเคยนะคะ และที่สำคัญวันนี้ก่อนอื่นนะคะ ขออนุญาต กราบนมัสการนะคะ พระเดชพระคุณเจ้านะคะ พระราชวิริยาลังการนะคะ ท่านเจ้าอาวาสวัดไร่ขิง พระอารามหลวง นะคะ จังหวัดนครปฐมค่ะ ที่เป็น ผู้ที่ถือว่าเป็นหัวเรือใหญ่นะคะของการจัดบุญกฐินในมื้อนี้นะคะ เป็นบุญมหากฐินที่ถือว่ายิ่งใหญ่ของพี่น้องชาวขอนแก่นบ้านเฮานะคะ ที่มาร่วมงานสำหรับคอนเสิร์ตค่ำคืนนี้ค่ะ และรวมถึงกราบนมัสการพระเดชพระคุณเจ้านะคะ ทุกรูปทุกนามด้วยนะคะ ที่มา ร่วมบุญกฐินในวันนี้นะคะ แล้วก็รวมถึงพ่อแม่พี่น้องชาวไร่ขิงนะคะ นครปฐมที่เดินทางมาจากกรุงเทพด้วยอีกทุกๆท่านด้วยนะคะ ที่มาร่วมงานกันในวันนี้ค่ะ ก็ดีใจมากนะคะ แล้วก็ขอขอบพระคุณนะคะ หลวงพ่อแย้มอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ ที่ส่งข่าวลูกสาวค่ะ ให้ได้มีโอกาสมาร่วมงานในวันนี้นะคะ ทั้งดีใจทั้งตื่นเต้นค่ะ <laughs> โอ้ย พี่น้องบ้านเฮานะคะรอคอยตั้งแต่ตายส่งข่าวนะคะว่า ขอนแก่นเป็นมือที่สองของการเปิดโชว์ใหม่นะคะสำหรับฤดูกาลใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่สีฮอดนี้นะคะ ทีมงานก็ตื่นเต้นค่ะขึ้นเวทีเป็นเทือที่สองสำหรับโชว์โชว์นี้ก็ยังมีอย่างหลายอย่างที่ต้องแก้ไขอยู่เนาะพี่น้องบ้านเฮาแนะนำกับทีมงานของใต้ได้นะคะ เพราะว่ากว่าสิลงโตนะคะใต้เองก็เชื่อว่าก็คือสายตาของพี่น้องบ้านเฮาหนาเวทีคอนเสิร์ตนั่นเองนะคะสิเฮ็ดให้ภาพเทิงเวทีตั้งแต่ต้นจนจบคอนเสิร์ตสมบูรณ์และผ่านไปได้โดยดีนะคะฝากพี่น้องบ้านเฮาเนาะ อันช่วงตั้งแต่จบตั้งแต่ต้นจนจบคอนเสิร์ตนะคะ อย่าลืมมาบอกกล่าวกันน้ำแน่กันแล้วกันค่ะเอาก่อนขอสู้ บทเพลงต่อไปค่ะเอามีน้องสาวในทีมงานน้องต้ายี่เอายกมือจากน้อยหนึ่งค่ะ follow ค่ะ ไป follow ซองจากน้อยหนึ่งแนมบ่เห็นได้ค่ะผู้น้อยๆบางๆต้องใส่แว่นขยายด้วยค่ะจังสีแนมเห็น <laughs> เดินทางมาจากพูนค่ะจาก นครพนมนะคะ เป็นลูกสาวหลานคุณแม่ถาวรเนาะอันนี้นะฮักแห้งนะคะซอยปีตายจำนายซีดีตั้งแต่เพิ่นเรียนอยู่มมสมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะคะ ตอนนี้เรียนจบแล้วนะคะหนาฮักอีหลีทรงเจ้าของเรียนพร้อมนะคะ จนจบค่ะ ตอนนี้ถ่ายเฮ็ดงานอยู่ค่ะก็ยังหนาฮักคือเก่าช่วงเวลารอการเฮ็ดงานนะคะเรียกตัวก็ยังมาจำนายซีดีซอยปีตายนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายการตลาดเนี่ยละเนาะเอิญด้วยความเข้าใจของเจ้าของเองแล้วค่ะ มันหมานเด้อน้องตาเด้อ วันนี้ตั้งใจได้จากแผ่นเนาะนี่ สองแผ่นเอาคือมันหน่อยเถอะ <laughs> อ๋อสองร้อยค่ะสองร้อยไว้พรให้ให้โชคดีให้มันหมานละกันค่ะว่างหันผ่านไปสามบทเพลงซึ่งเป็นงานเพลงจังหวะสนุกสนุกนะคะซึ่งใต้มีหลายบทเพลงนะคะที่จะส่งมอบกำลังใจให้พี่น้องบ้านเฮาที่มาเป็นกำลังใจให้อบอุ่นนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเพราะฉะนั้นไปกันต่อเนาะเบรกนะคะลงจากเป็นงานเพลงที่มีจังหวะนะคะเข้าไปพักเบรกด้วยบทเพลงซึ่งซึ่งบทเพลงหวานๆกับงานเพลงเพลงนี้ค่ะ
มาจะกล่าวบทไป ถึงภาระหัวใจของชายหญิง บนตำนานแห่งความฝันและความจริง มีหลายสิ่งเกิดกลางระหว่างรัก มีพลัดพรากมีพลั้งเผลอเจอเรื่องเจ็บ ค่อยๆเก็บเรื่องราวมาเล่าฝาก แทนนิทานบอกใจใครมีรัก ให้รู้จักรู้จำรู้ทำใจรู้ทำใจรู้ใจ
เอ่อ เอาไว้เดินทางไปถึงแล้วผมจะส่งข่าวนะครับ ขอบใจมากนะที่มาส่ง
ค่ะ
ดูแลตัวเองดีๆนะ
เอ่อ เอ่อ คุณคะ
ครับ ทำไมเหรอ
เอ่อ เปล่าค่ะ เดินทางดีๆนะคะ
เมื่อได้เห็นหน้าเขาเพียงหน่อยเดียว ครั้งเหนียวจิตใจเลื่อนลอยเฝ้าคอยแอบมองเขาอยู่ได้ แปลกใจไม่เบานี่ใจของเราเป็นอะไร ร้อนรุ่มกลุ่มใจ จะบอกกับใครเขา อย่างไรเล่า เมื่อได้เห็นหน้าแล้วลาจากลับ เหมือนกับจิตใจวูบหายกระวนกระวายแสนจะเศร้า เฝ้าเมื่อมองหาไม่พบหน้าตาพาเงียบเหงา รู้แล้วเป็นภาพเขา เรา คอยหา โอ้แปลกแท้ใจแอบรักคิดถึงเขาอยู่ได้ หากจิตใจอยากพบเห็นหน้า ร้อนรุ่มสวงในจะทำจังใดให้เขารู้ว่า รักคิดถึงเขาหนักหนา ใครกันนะ ก็น่าจะรู้ ไม่ได้เห็นหน้ายิ่งพากลุ่มนัก เขาจากไปหนแห่งใด โปรดทราบว่าใครเขา คิดถึงอยู่ ได้ฟังเพลงนั้นอย่าเลือนลับเลยหรือทำให้รู้เสียงเพลงแมวได้ยินของหู รู้ไหมใคร เขาคิดถึง